สามคำอันตรายที่กีดกั้นความสำเร็จของคุณทำไม่ได้ ห้ามพูดคำนี้เด็ดขาด ยกตัวอย่างสมมุติว่าคุณอยากลดน้ำหนัก ฉันลดน้ำหนักไม่ได้ มันไปที่ไหนคะ สมองมันไปที่ โอ้ยฉันเกิดมามันอ้วนอยู่แล้ว ยีนฉันไม่ดี ระบบเผาผลาญไม่ดี ลดแล้วทำอะไรก็ทำหมดแล้วทำยังไงก็ทำไม่ได้ มันปิดกั้นตัวเองไปหมด วิธีที่จะบอกตัวเอง เปลี่ยนยังไง ใส่คำเดียวเข้าไปในประโยคนะคะคำว่ายังค่ะ เมื่อไหร่ที่สมองเราบอกว่าฉันยังลดน้ำหนักไม่ได้ สมองมันจะไปที่ เออ เราลดยังไง เรากินอาหารแบบไหน เรานอนดึกเกินไปหรือเปล่า เราดื่มแอลกอฮอล์ไหม เราออกกำลังกายถูกต้องหรือเปล่า เราจะไปหาเทรนเนอร์มาช่วยเราได้ไหม มีวิธีไหนอีกที่จะทำให้เราลดน้ำหนักได้ เห็นไหมคะ มันกลับไปหมดเลยค่ะ สมองมันหาวิธีหาช่องทาง อย่าลืมนะคะ ต่อไปนี้ถ้าคิดว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้ ยังไม่สำเร็จเนี่ย อย่าพูดว่าทำไม่ได้ ฉันยังทำไม่ได้ ใส่เข้าไปค่ะคำว่ายังทุกประโยคค่ะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ จากโค้ชแทมแชมป์ชลอวัยค่ะ